สินเชื่อ เอส เอ็ม อี โดยธนาคารกสิกรไทย
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับเราอยู่ในรอบรองชนะเลิศครับและเป็นคนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับในวันนี้เธอเป็นสาวสวยเสียงดีจากถิ่นย่าโมครับวันนี้เธอพกความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมและไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับใบเฟิร์นสุทธิยาครับ
นอกจากตัวเฟิร์นเนี่ยเรียนในภาคปกติแล้วก็ยังจะมีเรื่องการสอนร้องเพลงของน้องๆที่โรงเรียนสอนร้องเพลงเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงเราประสบการณ์ทางด้านร้องเพลงเราก็มีมาพอสมควรเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเทคนิคครูเพลงบ้างจากอะไรบ้างที่เราเก็บสะสมมาเราก็อยากให้น้องๆที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนเราเนี่ยได้ประสบการณ์จากการร้องเพลงจากสิ่งที่เขากำลังอยากจะเรียนรู้จากเราเนี่ยให้มากที่สุดมาทำให้เฟิร์นแบบมีความสุขมากกว่าค่ะก็อยากให้เป็นกำลังแรงใจให้เฟิร์นด้วยนะคะในรอบสิบหกคนสุดท้ายแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจากสาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดิน ถิ่นรัก ก่อนลามาสู้งานหนักปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจ ให้ ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้า หลับตาเห็นความยากไร หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไป ไถ่ถอน ดังนกไร้คอนบินร่อนในดงคอนกรีตละครชีวิตถูกขี ด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจ ให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจ ทุกอย่างบอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจ ทุกอย่างบอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา
สัญญากับใจนะครับน้องใบเฟิร์นครับสวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับบทเพลงนี้สัญญากับใจ เห็นบอกว่าเพลงนี้ที่ตั้งใจมาประกวดเพราะว่า
คุณแม่ชอบเพลงนี้มากค่ะ
ทุกครั้ง ที่ได้ยินเสียงเพลงนี้ทีไร
คุณแม่ร้องไห้
คุณแม่จะร้องไห้ก็เลยอยากให้ลูกสาว ร้องเพลงนี้ เอาละครับเดี๋ยวเพลงที่สองนี่จะให้ไป เตรียมตัวสักครู่นึงนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเชิญครับขอเสียงปรบมือน้องใบเฟิร์นด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงครับเพลงที่สองที่น้องใบเฟิร์นเตรียมมา ขอใจเธอแลกเบอร์โทรเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรขอทางเราเอ่ยอยากบอกจังเลยทั้งบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิ้วเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ้า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
โอ้โห แหม โอ้ย แหม ทำไมใบเฟิร์นเยอะจังเลย ใบเฟิร์นอยู่นี่เอง
เต้ขอโทษนะพิธีกร
ครับ
ผมดูไม่ทันขออีกรอบได้ไหมเพลงเนี้ย
ครับ อ่ะเพลงนี้ขอใจเธอแลกเบอร์โทรแต่ต้องขอถามน้องใบเฟิร์นว่าปกติเวลานักร้องประกวดส่วนใหญ่เนี่ยจะร้องเพลงช้าทั้งสองเพลงในวันนี้นะฮะ หรือไม่ก็เป็นเพลงที่จังหวะไม่เร็วมากทำไมหนูถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วเฟิร์น ชอบอาชอบเพลงเร็วนะคะชอบเต้นชอบร้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อชอบเต้น อืม
ในส่วนของเฟิร์นเนี่ยร้องเพลงช้าไปแล้วอยากให้ลองเปลี่ยนฟังเป็นเพลงเร็วดูบ้าง
อื
ค่ะ
มเอาละครับแหมวันนี้ผ่านไปแล้วสองเพลงด้วยกัน หนึ่งสัญญากับใจและเพลงที่สองขอใจเธอแลกเบอร์โทร เอาละครับน้องใบเฟิร์นจะต้องเลือกหนึ่งเพลงนะครับ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาละครับและเพลงที่จะใช้ในการตัดสินครั้งนี้ คือ เพลง
เพลงที่หนึ่งค่ะ
เพลงที่หนึ่งครับ เอาละครับทีนี้คณะกรรมการจะต้องตัดสินจากบทเพลงนี้นะครับสัญญากับใจครับ
น้องใบเฟิร์นลุงโน้มรู้จะติยังไงเลยวันนี้หนูร้องได้สะอาดสะอ้าน โอ้สาวโคราชนี่นึกว่าจะมีแต่สุนารีอย่างเดียวที่ร้องเพลงได้เพราะยังมีอีกหลายคนที่ร้องเพลงเพราะหนึ่งในนั้นก็มี ใบเฟิร์นเลยลูก
เพลงสัญญากับใจนี่เป็นเพลงเหมือนจะง่ายโดยท่วงทำนอง ค่อนข้างที่จะไม่ อาจจะคุ้นชิน มันมีความยากอยู่ตรงที่ว่าเลนส์มันกว้างคำว่าเลนส์กว้างก็คือตัวสูงก็สูงมากตัวต่ำก็ต่ำมากจะเห็นว่ามีหลายคนที่เลือกมาร้องเนี่ย ร้องไม่ได้ดีด้วยเหตุผมว่าพอจะร้องคีย์แผ่นก็เสียงไม่ถึง พอลดคีย์ลงมาตัวต่ำเสียงหายจมลงไปในคอ มันก็เลยเป็นเป็นเพลงง่ายและกลายเป็นเพลงยากในที่สุดนะฮะแต่วันนี้ <laughs> ใบเฟิร์น top form เลือกเพลงนี้ถูกต้องแล้วครับ
โอ้
เสริมสักนิดกับเพลงนี้
ครับผม
จริงๆเพลงนี้ ผมว่าแค่คนที่ พูดภาษาไทยได้ชัดก็ร้องเพราะแล้ว เพลงเขาดีจริงๆเราไม่ได้มามาอวยอะไรครูสลานะ
ครับ
<laughs> คือนอกจากเพลงนี้แล้วก็มีเพลงเคี้ยวเกี่ยวใจนะที่มันเพราะ แต่แปลกใจว่าคนเอาเพลงผมมาร้องในรายการนี้ไม่ผ่านเข้ารอบสักคนเนี่ยผมงง
ครับเพลงดีครับ
มันดีครับผม
ครับผม ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน
ดี มากๆครับ
ไปครูเทียมฟังน้ำเสียงคุณแล้วผมไม่อยากคุยด้วยแล้วครับไปครูเทียมดีกว่าครับ
ครับ เชิญครับครูเทียมครับ
ครับ ใบเฟิร์นครับ เธอเป็นผู้หญิงคนคนหนึ่งที่ ที่เวลาเราทำงานด้วยกันแล้ว สื่อสารกันได้ชัดเจนมากตั้งแต่ สี่สิบแปด คนก็ประกบ มารอบนี้ก็ตัดทุกอย่างอะที่เป็นใบเฟิร์นรองเท้าสูงเฉือนลง
มันร้องนิ่มดีนะ
เฉือนหมดทุกอย่างนะฮะ
ร้องไม่หวือหวา
พูดคุยกันรู้เรื่องหมดแล้วเธอก็ทำตามได้หมดนะฮะก็ก็บอกว่าแล้วใบเฟิร์นเลือกเพลงนี้มาเราไม่รู้ว่าน้องจะเอาเพลงไหนนะก็โอ้โหใบเฟิร์นมาตอนแรกเลยแต่นี่คุณครูดูแบบว่าฮุบฮุบใบเฟิร์นไม่ได้ลูกไม่ได้เสียลุก ไม่ให้โอ้เธอแสดงเราดูก่อนก็ลดทุกอย่างลงมาว่าต้องแค่นี้นะลูกเมื่อกี้เห็นแววตาแล้วเหมือนจะขึ้นเราบอก อย่างนี้ใส่เลย
อย่านะอย่า
มืออย่างนี้เลยนะขึ้นแล้วตบ <laughs> เป็นครูที่ใจร้ายมากง่ายๆดีกว่าว่าสิ่งที่เราบอกเขาตอนนี้เขาก็มองตาเราแล้วเขาก็หงอยลงไปนิดนึง
ครับ
นั่นแหละฮะมันเป็นลุคของศิลปินมันเป็นลุคที่พองามวันนี้ดีใจมากที่เลือกเพลงแรกถ้าเลือกเพลงสองนี้
อ๋อ
กลับบ้านแน่ ครูไม่นึกเลยว่า สิ่งที่ครูมองหนูอยู่ สมความตั้งใจของครูครับขอให้โชคดีครับ
เอาละครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสี่ท่านครับจะต้องรวบรวมคะแนนนะครับ ผมว่าตอนนี้ เป็นความหนักใจนะครับเพราะว่า สัปดาห์สุดท้ายแล้ว เราต้องการอีกเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป เอาละครับคุณผู้ชมครับเราคงต้องพักความตื่นเต้นตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวลองกลับมาติดตามกันใหม่นะฮะว่าวันนี้หนึ่งในสี่ครับใครจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปกับรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ อีกไม่กี่อึดใจเดียวครับเราจะรู้แล้วว่าใครจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นคนสุดท้ายและผลการตัดสินของคุณ คือ คุณ ตอนนี้คณะกรรมการนี้นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะครับ
ไปไหนคะ
โอ้อะไรวะเด็กสมัยนี้มันร้องเพลงกันขนาดนี้เลย
<laughs>